เมื่อก่อนเกือบ เก้าแสน ครับ วันนี้ซื้อได้ในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับกับเจ้าคันนี้ครับ Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก เอช วี ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น และน่าสนใจยังไงสำหรับรุ่นนี้ตามบอลมาชมกันครับสำหรับไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับ ดูแลรักษาง่ายมาพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ และสำหรับรุ่น เอช วี มาพร้อมล้อแม็กขอบ หก ลายลมดำเท่ๆแบบนี้เลย กระจกมองข้างเป็นแบบพับและปรับไฟฟ้ามีปุ่ม Keyless Go มาให้กุญแจเป็นรีโมท ฟังก์ชันออปชันข้างในจัดมาให้ครบพวงมาลัย multifunction หน้าจอวิทยุทูดินจากโรงงานใส่แผ่น ซี ดี ได้ Air Auto Duo Zone ครับ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ พร้อมคอนโซลลาย Kevlar สีขาว และมาพร้อมเบาะหนังสีดำทั้งหน้าและหลังครับ และที่ผมชอบมากๆ ภายในห้องโดยสารด้านหลังโอ่โถงกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Sylphy และมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ และสำหรับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ ห้าพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง เราเป็นโชว์รูมนิสสันขายเองนะครับ เรื่องคุณภาพการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอน และมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร สามารถเข้าสู่นิสสันเคมได้ทั่วประเทศไทย สนใจติดต่อเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง เบอร์นี้บันทึกเบอร์แอดบ้านเขียวได้นะครับ หรือเลือกรถคันที่ใช่คันที่ชอบติดต่อเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ